น่าจะเป็นจระเข้ครับคุณผู้ชม โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ ตรงมือที่ผมชี้ไปนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับคุณผู้ชม
Our hearts.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Konluk lamchee ครับ ในส่วนของเช้าวันอาทิตย์นี้ผมคนลูกลำชีขอนำพาทุกท่านมาติดตามรับชมในส่วนของปริมาณและก็มวลน้ำภายในลำแม่น้ำชี ฝั่งทางบ้านท่าเลื่อนหมู่ที่ 6 ตำบลชนบทอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นเรามาติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขณะนี้ผมคนลำชียืนอยู่ตรงในส่วนของฝั่ง ลุ่มแม่น้ำชีนะครับ ทางด้านหมู่บ้านท่าเลื่อนหมู่ที่ 6 นะครับตำบลชนบทอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นที่เห็นเป็นขั้นบันไดลงมาจากฝั่งผนังกั้นน้ำทำนบกั้นน้ำนะครับริมตลิ่ง ทางฝั่งบ้านท่าเลื่อนนะครับ จะเป็นบันไดขึ้นลงนะครับ ที่ทาง กรมชลทำไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเช้าวันนี้ผมคนลำชีนะครับ ขอนำพาทุกท่านมาติดตามรับชมในส่วนของปริมาณและก็มวลน้ำภายในแม่น้ำชี ฝั่งบ้านท่าเลื่อนหมู่ 6 ตำบลชนบทอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่ทุกท่านเห็นที่ผมชี้ให้ทุกท่านดูนะครับ จะเป็นในส่วนของต้นน้ำที่ไหลเรื่อยเอื่อยมาจากทางชัยภูมิจังหวัดชัยภูมินะครับ แล้วก็ผ่านทางเขื่อน ชนบทลงมานะครับหนองเต่านะครับ ลงมาผ่านทาง บ้านห้วยอึ่งนะครับ แล้วก็มาทางบ้านทางเลื่อนนะครับไหลเรื่อยเอื่อยลงไปถึงบ้านโจดน้อยนะครับ บ้านโจดใหญ่แล้วก็ รวมไปถึงในส่วนของท่าคอย ท่าม่วง นะครับกุหลบมังเวิร์นแล้วก็ไปบรรจบในส่วนของทางท่าพระนะครับไหลเรื่อยเอื่อยไปจนลงไปสู่ในส่วนของปลายน้ำก็คือโขงชีมูลนั่นแหละนะครับ ก็เป็นแม่น้ำสามสายไหลบรรจบกันนะครับ ความยาวก็ 865 กิโลเมตรนะครับคุณผู้ชมนะครับที่เห็นน้ำในปริมาณ ที่เห็นในส่วนของปริมาณมวลน้ำในฝั่งบ้านท่าเลื่อนนะครับ ที่ผมยืนอยู่นะครับ ที่เห็นที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ที่ลอยคล้ำๆดำๆนะครับ จากพุ่มไม้ ต้นหญ้านะครับ จะเป็นในส่วนของ ปริมาณน้ำที่ลดลงนะครับ ประมาณ 1 เมตรนะครับคุณผู้ชมประมาณ 1 เมตรหรือเกือบ 2 เมตร ดูคาดคะเนด้วยสายตานะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ ในส่วนของปริมาณน้ำปีนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เว้นเสียจากว่า มีในส่วนของพายุฝนเข้ามานะครับ พายุเข้ามาประมาณ 1 ลูกถึง 2 ลูกนะครับ ติดต่อเนื่องกันเป็นเวลา ตกต่อเนื่องหนักๆนะครับ เป็นเวลา 10 กว่าวันหรือว่าประมาณ 1 เดือนนะครับ ไม่แน่นะครับ แต่ถ้าว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ในส่วนของพายุที่มีเข้ามานะครับ ยังไงก็ตามแต่นะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวบ้านนะครับที่อยู่ในส่วนของ ตั้งรกรากอยู่ภูมิลำเนานะครับ ติดลุ่มแม่น้ำชีนะครับ ก็ฟังในส่วนของข่าวสารความเคลื่อนไหวจากกรมอุตุนิยมวิทยาหรือว่ากรมชลประทานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ดูน้ำแล้วนะครับ เป็นที่น่าพอใจเป็นที่น่าภูมิใจนะครับ ก็เชื่อแน่ว่าในส่วนของปีนี้หากว่าไม่มีฝนฟ้าคะนองตกลงมา หรือว่ามีพายุฝนเข้ามานะครับ ก็คงจะ รอดนะครับ หลังจากที่ หลังจากที่โอ้โหคุณผู้ชมครับ ผมคนลำชีเห็นอะไรครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ ผมคนลำชีเห็นอะไรครับคุณผู้ชม ขณะถ่ายทำครับเป็นจระเข้หรือตัวอะไรครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ คุณผู้ชมครับเห็นไหมเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ เป็นจระเข้หรืออะไรครับลอยอยู่ครับเนี่ย โอ้โหคุณผู้ชมครับ เป็นจระเข้หรือตัว เหี้ยตัวแลนครับหรือว่าตัวเงินตัวทองครับน่าจะเป็นจระเข้ครับคุณผู้ชมโอ้โห ตัวใหญ่มากเลยครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ ตรงมือที่ผมชี้ไปนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับคุณผู้ชม โอ้โห เห็นไหมครับ นะครับเห็นไหม เห็นไหมครับคุณผู้ชมดูนะครับ ขึ้นมาจากพุ่มไม้ตรงนี้นะครับขึ้นไปเลยครับโอ้ยน่าจะเป็นจระเข้ครับคุณผู้ชม น่าจะเป็นจระเข้ครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะครับดูความเคลื่อนไหวก่อนนะครับ ดูความเคลื่อนไหวโอ้ยแปลกแปลกแปลกคุณผู้ชม โอ้โห ไม่น่าจะเป็นตัวเหี้ยครับไม่น่าจะเป็นตัวเงินตัวทองหรือว่าตัวแลนครับ โอ้ยจระเข้นะครับคุณผู้ชม จระเข้ครับ โอ้โห ผมซูมให้ดูเลยนะครับคุณผู้ชมขึ้นจากพุ่มไม้ตรงนี้นะครับนะครับ นะครับ ไปเลยนะครับเขาจะไปขึ้นตรงไหนครับ ถ้าเป็นตัวเงินตัวทองหรือว่าตะกรวดหรือว่าจะเป็นตัวแลนไม่ใช่ว่ายแบบนี้นะครับอันนี้เป็นว่ายค่อยๆไปนะครับดูว่าจะเป็นจระเข้หรือตัวอะไรนะครับหากว่าไปขึ้นฝั่งจะมองเห็นได้นะครับคุณผู้ชมนะครับอยู่ตรงที่ต้นก้ามปูบนต้นฉำฉานะครับตรงนั้นนะครับคุณผู้ชม ไม่น่าจะใช่งูเหลือมก็ไม่ใช่นะครับ เป็นจระเข้ครับเขามองเห็นผมแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะขึ้นไปไหม โอ้โห ใช่จระเข้หรือตัวเงินตัวทอง จระเข้ครับคุณผู้ชมจระเข้เห็นไหมครับ ผมซูมให้ดูเลยเนี่ย นะครับเห็นไหมครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้โห จระเข้ ไม่น่าจะใช่ตัวเงินตัวทองหรือว่าตัวเหี้ยหรือว่าตัว ไอในส่วนของแรนนะครับไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมไปแล้วไปแล้ว โอ้โหตัว นั่นครับ ไปแล้วครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับดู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  เห็นไหมครับ มองเห็นถนัดไหม โอ้โหตกใจหมดเลยนะครับนี่คือในส่วนของฝั่งแม่น้ำชีนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นในส่วนของศูนย์รวมนะครับของสัตว์ต่างๆนานาชนิดนะครับหากว่าอยู่ในน้ำก็มีมากมายหลากหลายสายพันธุ์ของปลานะครับเป็นปลาน้ำจืดนะครับแล้วก็ในส่วนของริมฝั่งริมตลิ่งนะครับก็มีในส่วนของสัตว์เลื้อยคลานนานาชนิดเลยทีเดียวนะครับ ไปช้าๆ ไปช้าๆน่าจะใช่จระเข้นะครับคุณผู้ชม โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ ไม่ยอมขึ้นฝั่งนะครับคุณผู้ชม ไม่ยอมขึ้นฝั่ง ไปแล้วครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมนู่น ดูมือผมนะครับดูนิ้วผมนะครับคุณผู้ชมผ่านไปแล้วนู่นครับ เห็นไหมครับ นะครับ ไปแล้วไปแล้วครับคุณผู้ชมไปแล้ว โอ้โหเห็นหัวไหมครับนู่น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 ไปแล้วครับ โอ้โห ไปทางใครทางมันดูครับคุณผู้ชม ไปแล้วไปแล้ว ก่อนหน้านั้นก็มีข่าวนะครับที่บอกว่าตามฟาร์มจระเข้หรือว่าห้วยหนองคลองบึงที่ฤดูน้ำหลากนะครับก็จะมีจระเข้ลงมาในส่วนของแม่น้ำชีนะครับ ในส่วนของต้นปีที่แล้วก็มีการประกาศนะครับบอกว่าเห็นจระเข้นะครับไปแล้วครับ ไปช้าๆน่าจะใช่ในส่วนของจระเข้นะครับไม่น่าจะใช่ในส่วนของตัวเงินตัวทองหรือว่าตัวแลนนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตะกรวดหรือว่าจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่อยู่บนบกนะครับ ไปแล้วครับเข้าตรงป่าเราตรงนั้นไปแล้วนะครับไปแล้วครับผม โอ้โห ต้องแจ้งเตือนในส่วนของ พี่น้องชาวประมงแถวบ้านนะครับ โอ้โหไม่น่าจะใช่ตัวเงินตัวทองหรอกครับคุณผู้ชมถ้าตัวเงินตัวทองมันไม่ว่ายไปขนาดนั้นครับหากว่าเป็นงูก็จะว่ายตามแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โห โชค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  โชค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  วันนี้ก็นำพาทุกท่านมาติดตามรับชมในส่วนของปริมาณมวลน้ำนะครับในแม่น้ำชีนะครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้นะครับซูมกล้องให้คุณผู้ชมได้ดูในส่วนของตัวสัตว์เลื้อยคลานนะครับคาดว่าน่าจะเป็นจระเข้นะครับหากว่าเป็นตัวเงินตัวทองหรือว่าตะกรวดหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวแลนนี้ผมคนลำชีดูออกนะครับแล้วก็งูนี่ไม่ใช่หากว่าจะงูจะเลื้อยนะครับหากว่าเป็นตัวเงินตัวทองเขาจะขึ้นมาทั้งตัวนะครับคุณผู้ชมขึ้นมาทั้งตัวแล้วก็ตัวแลนตัว ไอ้เหี้ยนะครับที่เขาเรียกกันว่าเหี้ยหรือว่าตัวเงินตัวทองนะครับมันจะว่ายนะครับจะเห็นหางอันนี้ขึ้นเฉพาะในส่วนของตัวที่จะปลายจมูกนะครับไปนะครับ ใช่แน่นอนแล้วครับ อาจจะไม่ มองเห็นชัดเจนเลยนะครับคุณผู้ชมไปแล้ว โอ้โห ขึ้นจากตรงนี้แหละครับ ผมว่าแล้ว นะครับ อันนี้ทางด้านทิศเหนือนะครับที่น้ำ ไหลเอื่อยลงมาจะไปบรรจบในส่วนของผ่านหมู่บ้านโจดนะครับบ้าน ชีวังแคนบ้าน ท่าม่วงกุหลุมบางเบินนะครับเรื่อยไปโน่นแหละถึงกุดกว้างนะครับท่าพระแล้วก็ไหลลงไปบรรจบนะครับถึงโขงชีมูลนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้จะเป็นในของสะพานข้ามแม่น้ำชีนะครับเป็นสะพานแม่น้ำชีเชื่อมต่อระหว่างทางฝั่งด้านอำเภอชนบทแล้วก็ไปทางอำเภอบัญจานะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ไปทางชัยภูมิไปโน่นแหละนะครับทางขึ้นเหนือไปก็ได้นะครับแล้วก็ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกออกด้านทิศตะวันออกนี่จะเป็นเชื่อมต่ออำเภอชนบทอำเภอบ้านไผ่เมืองพลนะครับเข้าสู่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็ไปบรบือมหาสารคามอุบลไปโน่นแหละนะครับ <laughs> นะครับวันนี้ในของ เช้าวันนี้นะครับผมคนลุ่มชีก็นำพาทุกท่านมาติดตามรับชมในส่วนของปริมาณมวลน้ำภายในแม่น้ำชีนะครับก็เรียกว่าเป็น ที่น่าพอใจนะครับหลังจากที่ว่า ไม้ที่เห็นเป็นพุ่มนี้นะครับ จะเป็นต้นคล้ายๆต้น ผักกระเฉดต้นกระถินนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะครับน้ำท่วมปลายมิดแล้วก็วันนี้น้ำลดลงเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะครับเป็นที่น่าพอใจนะครับอุ่นใจสบายใจนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่มีภูมิลำเนาอยู่นะครับ ใต้น้ำลุ่มน้ำนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมคนลำชีฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก่อนจากการเชกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ ขอให้คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนมีเงินมีทองใช้กันเยอะนะครับ ก็นำพาทุกท่านมาติดตามรับชมในของปริมาณมวลน้ำในแม่น้ำชีนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ